สวัสดีครับ มาหรือยัง สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วย <laughs> กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อาจจะเห็นแบบว่าแปลกหน้าแปลกตาแปลกที่แปลกทางนะครับผม ตอนนี้ก็ เข้ามาก่อนเดี๋ยวจะบอกของดีนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ทอฝันกันครับผม มาครับผมมาครับ มาครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกคนนะสวัสดีพี่สวรักษ์นะครับสวัสดีพี่ โสสุดาสวัสดีพี่ตุ๊กนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เราอาจจะเห็นแบบว่าแปลกหน้าแปลกตาใช่ไหมแปลกที่แปลกทางนะ แปลกที่แปลกทางนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่บ้านเราไม่ได้อยู่ที่เทวาลัยนะเราไม่ได้อยู่ที่เทวาลัยนะครับแต่ว่าเราอยู่ อีกหนึ่งสถานที่นะครับอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ก็ต้องเท้าความให้ฟังก่อนนะครับว่า เรารู้สึกว่าในเพจเราเนี่ยน่าจะทราบเรื่องตั้งแต่ตอนช่วงมาสักบ่าย 2 โมงกว่าๆบ่าย 2 โมงนิดๆนะครับที่เป็นภาพที่ทอฝันเนี่ย ถูกหามตัวนะครับถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่ประมาณสัก 6:30นะครับเกือบ 7 โมงอะครับเกือบ 7 โมงนะครับก็ ตอนนี้ก็ ปลอดภัยดีแล้วนะครับปลอดภัยดีแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณลูกเพจทุกคนนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับส่งกำลังใจมาให้ทอฝันนะครับแล้ววันนี้ก็ตอนนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นทอฝันนะครับได้เห็นทอฝันว่าตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วนะครับแล้วก็ทอฝันก็อยากจะขอบคุณ แฟนๆนะครับขอบคุณลูกเพจขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ ส่งกำลังใจให้กับเธอนะครับผมสวัสดีคุณนกนะครับขอให้ปลอดภัยนะคะทอฝันหายไวๆนะคะพี่ออนประภานะคุณสายน้ำหายไวๆนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับและที่สำคัญนะแน่นอนชาวเรา น่าเราเข้ามาดูไลฟ์สดเราอยากเห็นอะไร แน่นอนเราอยากเห็น เลขนะซึ่งมันแปลกมากเลยนะครับซึ่งมันแปลกมากเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเลขอะไรนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเลขอะไรซึ่งมันแปลกมากๆเลยคือคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วที่ทอฝันพูดไว้ในวิดีโอนะครับว่าตั้งแต่วันที่9เดือน9เนาะว่ามาที่นี่ อีกห้องหนึ่ง แล้วมาวันนี้นะครับเพิ่งจะแอดมิดเมื่อประมาณสักตอน 8-9 โมงเช้าเนี่ยก็ ห้องอีกเลขหนึ่งแต่ว่า ความมหัศจรรย์ของตัวเลขเนี่ยมันทำไมมันช่างบังเอิญกันขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเลขให้ดูนะแต่ก่อนอื่นนะครับผม เราอยู่กับ พร้อมยังครับเป็นพบกับคนสวยพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วขอหัวใจหน่อยครับผม นี่ครับนี่ อยู่กับคนสวยครับผมอยู่กับทอฝันนะครับนี่ ทานข้าวเองได้แล้วนะครับทานข้าวเองได้แล้ว นะครับทานข้าวเองได้แล้วทอฝันทักทายลูกเพจนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม หายไวๆ
ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมอาหารโรงพยาบาลเป็นสเต็ก ไม่ได้สั่งที่โรงพยาบาลนะสั่งข้างนอก
<laughs> ครับผม
เพราะว่าอาหารโรงพยาบาลเบื่อแล้ว
อยากทานอาหารปกติครับ ซึ่งทานอาหารปกติได้นะครับผม หายไวๆนะคะทุกคนส่งกำลังใจให้ทอฝันนะครับ คุณยาดาหายไวๆนะ พี่ศิวพรหายไวๆค่ะนะพี่รัตดาหายไวๆนะคะทอฝันพี่บัวเงินหายไวๆนะคะคุณทอฝันนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้กันนะครับ ใครอยากเห็นเลขแล้ว ใครอยากเห็นเลขแล้ว <laughs> ชาวเราก็รู้อยู่นะชาวเราก็รู้อยู่นะเราก็อยากจะคุยเรื่องของความมหัศจรรย์ของตัวเลขนะคือ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกเนี่ยที่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ห้องเบอร์นี้ครับผมเดี๋ยวดูเลขห้องนะ เดี๋ยวดูเลขห้องนะ เดี๋ยวดูเลขห้อง ครั้งแรกนะครับครั้งแรกเนี่ยที่ผมมากับทอฝันนะ คือห้องเบอร์นี้ นะคือห้องเบอร์นี้นะ ใครแคปได้แคปครับ ใครแคปได้แคป ใครแคปได้แคป นะครับ ตั้งแต่วันที่9เดือน9นะ ทอฝันอยู่เลขห้องนี้ นะครับอยู่เลขห้องนี้ อยู่เลขห้องนี้นะ สวัสดีทั้ง 1,000 ท่านแหมพอโชว์เลขนะพอโชว์เลขนี่นะขึ้นมาเป็นพันท่านเลยนะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอหัวใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทอฝันนะครับให้ทอฝันหายไวๆนะครับซึ่งตอนนี้ทอฝันก็ทานข้าวได้แล้วนะครับก็เป็นปกติแล้วครับความดันก็เป็นปกติแล้วนะ ก็ แพทย์ก็รอแพทย์วินิจฉัยอีกทีนึงนะครับแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยแพทย์ระบุว่าเป็น น้ำในหูไม่เท่ากันนะครับ
ความดันสูงด้วย
เป็นความดันสูงด้วยนะครับ นี่ครับนี่คือความแปลกนะครับก็คือ คือเราหมุนปิงปองวันที่8ใช่ไหมครับแต่ทอฝันมาโรงพยาบาลวันที่9เราหมุนปิงปองได้16เนาะใครที่ติดตามดูอยู่เนี่ยก็จะทราบเราหมุนปิงปองได้16นะแล้วดูสิ ดูเลขห้องสิ ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรมันไม่มีความบังเอิญนะครับมันไม่มีความบังเอิญนะมันไม่มีความบังเอิญแล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับ รถที่มารับนะรถที่มารับที่หามทอฝันนะครับเพื่อจะมาส่งโรงพยาบาลนะครับนี่ก็คือภาพที่มาหามทอฝันนะ นี่คือเลขรถครับผม นี่คือเลขรถ นี่คือเลขรถครับ นะเห็นไหมครับมันก็มี70เนาะเห็นไหมมี6 6หรือ9นะครับ6หรือ9 6 9 6 9 70อ่ะไม่พูดแคปเอา ไม่พูดครับแคปเอา แคปเอานะ ชาวเราก็รู้อยู่นะ ผมเชื่อว่าก็อาจจะเป็น เป็นโชคลาภด้วยหรือเปล่านะครับมาพร้อมกับสิ่งนี้นะครับ มาพร้อมกับสิ่งนี้ นะ
เดี๋ยวซิเป็นห่วงทอฝันหรือห่วงตัวเลข
มา
พันกว่าคนเนี่ยห่วงทอฝันหรือห่วงตัวเลขค่ะ
นี่
พันกว่าคนห่วงทอฝันหรือห่วงตัวเลขคะสวัสดีค่ะ
ทอฝันถามห่วงทอฝันหรือห่วงตัวเลขชาวเราบอกว่าอะไรห่วงทอฝันค่ะหายไวๆนะคะคุณสว่างคุณเบญจวรรณหายไวๆนะคะ คุณใส่ลักษณ์โยธิโนนะบอกว่า1661พี่สมศรีหายไวๆนะคะ
คุณค่ะ
นะทุกคนห่วงทอฝันนะแต่ก็อยากให้เลขด้วยว่า
เนี่ยจะบอกว่า ตั้งแต่รู้จักกันมา อยู่บ้านเดียวกันมา10 กว่าปีเคยเห็นเราฝันอาการนี้ปะ
ไม่เค
แบบลุกออกจากเตียงไม่ได้เลย
ยครับนี่เป็นครั้งแรกครับ
ออกจากเตียงคือวูบอะวูบคือลุกนั่ง
อืม
ได้เฉยๆแล้วก็ต้องลงไปนอนใหม่
ครับ
คือไม่สามารถประคองตัวเองให้ยืนได้
ครับ
อยากเข้าห้องน้ำตอนตี 5:30
ครับ
ปกติก็สามารถพุ่งพรวดไปเข้าห้องน้ำได้เลยอันนี้แบบ ล้มเลยอะ
ครับ
คือไม่ดังไม่ทันยืนนะแค่ลุกนั่งนั่งท่าไหนแล้วก็ล้มลงไปเลย
ครับ อืม
4-5 รอบจนไม่ไหวละ
อืม
จะต้องเรียกพี่เดย์
อืม นะครับ
บ้านหมุนไปหมดเลยจนปล่อยให้ฉี่แตกเต็มเตียงมันปวดฉี่
อืม ครับก็เท่าที่รู้จักกับทอฝันมา10 กว่าปีเนี่ยก็จะเขาจะเป็นเฉพาะเวลาที่เขาไปบริจาคเลือดแล้วเขาก็จะเป็นลมเขาจะวูบอะไรแบบเนี้ยเคยเห็นอะไรลักษณะประมาณนี้
ไม่เคยเป็น จนไม่บริจาคให้ใครละเลือด
เพราะว่าเขาก็ร่างกายเขาก็ยังต้องการความแข็งแรงอยู่อะครับนะครับก็ เนาะก็เมื่อเช้าก็แบบว่า จ้าละหวั่นเหมือนกันก็ตื่นประมาณ 5:30 ตี 5:40เนี่ยประมาณเนี้ยครับแล้วก็มาดูอาการโอ้ให้ชงน้ำแดงทานก็แล้วก็ยังลุกไม่ขึ้นก็เลยต้องเรียกรถโรงพยาบาล
ตอนแรกพี่เดย์ก็ลังเลว่าจะเรียกโรงพยาบาลหรือเรียกโปรเต็กตึงเลยทีเดียว
นะครับมา ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นซาร่าสี่
<laughs>
<laughs> ซาร่าสี่ standby
นึกว่าแบบจะเรียกวัดหรือว่าจะเรียกโรงพยาบาลดี เราไม่เคยเจอ
ตอนแรกคิดคือแบบเราทำอะไรไม่ถูกอะครับเราทำอะไรไม่ถูกกับสถานการณ์แบบนี้แล้วก็เหมือนเป็นประสบการณ์ด้วยแหละเหมือนประสบการณ์นี้คือครั้งแรกที่แบบว่าอ๋อเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรอันดับแรกก็ต้องตั้งสติก่อนอันดับสองก็คือเรียกรถโรงพยาบาลนะครับเพราะเราก็ไม่สามารถที่จะ
อืม
ไม่รู้เรากลัวผิดท่าหรือเปล่าหรือยกเขายังไงเราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนาะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
อืม ไม่สามารถเดินออกจากห้อง
อืม
ไปขึ้นรถพี่เดย์
อืม
ไม่สามารถเอารถไปเองได้เพราะว่าคนนี้ออกจากห้องเองไม่ได้
ใช่ก็คืออยู่ที่ห้องนอนชั้น 2ของบ้านนะในส่วนของบ้านนะครับที่เป็นเทอะไรเนาะ
อืม นี่กลับไปต้องนอนชั้นล่างก่อนนะเนี่ย
ครับแล้วก็ <laughs> ทาง คนเปทางเจ้าหน้าที่ รถพยาบาลก็ถาม คนไข้ หนักเท่าไหร่ ก็บอกไปหนักเท่าไหร่วะ
63 64
63 63 64มันทำให้สะท้อนตัวเราครับถ้าตัวผมเป็นน่ะ <laughs> เกือบ 100นะ80
อืม
80เท่าไหร่วะ87นะ คนไข้เอ้ยถ้าเป็นผมมา87เกือบ90อ่ะแล้วจะต้องใช้คนยกยังไงอ่ะ ดีนะที่เป็นทอฝันนะ60กว่าโลเองนะ เอาล่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าแล้วทอฝัน ตอนนี้อยู่ห้องอะไรนะครับตอนนี้อยู่ห้องอะไรเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับใครอยากเห็นใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อยครับผม ใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อยนะเอาล่ะแล้วนี่ห้องทอฝันที่ทอฝันอยู่นะครับก็คือห้องนี้ครับ คือห้องนี้ นะ อ่ะ คือห้องนี้ครับ คือห้องนี้ครับ คือห้องนี้ คือห้องนี้นะครับแคปไว้นะครับผมแคปไว้นะครับเห็นอะไรไหมครับ ทำไมมันช่างบังเอิญจัง
หมดเล็บปิงปองเลยน้อง
ทำไมมันช่างบังเอิญจังเหมือนเลขปิงปองเลยเห็นไหม เห็นไหม คราวก่อนก็นอนห้องนี้นะคราวก่อนก็นอนห้องนี้ นี่คราวก่อนก็นอนห้องนี้ คราวก่อนก็นอนห้องนี้นะ คราวก่อนนอนห้องนี้ คราวนี้นอนห้องนี้ นะคราวนี้นอนห้องนี้ คราวนี้นอนห้องนี้ คราวนี้นอนห้องหมายเลขนี้ นะ ก็แปลกดีก็แปลกดี จะเรียกว่า มีอะไรก็มาแบ่งปันครับมีอะไรก็มาแบ่งปันแล้วก็อยากจะ ส่งเมสเสจส่งข้อความหรืออยากจะบอกทุกคนลูกเพจทุกคนว่าทอฝันก็ปลอดภัยดีแล้วนะครับทานข้าวทานอะไรได้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจทอฝันนะครับผมมีแต่คนอวยพรขอให้ทอฝันหายไวๆขอให้ทอฝันหายไวๆนะครับหายเร็วๆนะคะจากพี่ทุเรียน นะครับ ซื้อ70อยู่คาน1ใบครับ นะครับก็เราไม่รู้ว่าจะมาเลขไหนแต่ว่า เนาะเลขปิงปองได้เลขนี้แล้วก็70ก็อยู่ในเมื่อวานนี้นะโค้งสุดท้ายที่ผมไลฟ์สดให้ดูเนี่ยก็อยู่ในลำดับที่5นะถ้าจำไม่ผิดอยู่ในลำดับที่5นะครับ 70ใช่เป็นตัวกัน
ตัวกัน
นะครับเป็นตัวกันให้70เป็นตัวกัน นะอาจจะออกตัวกันก็ได้เพราะส่วนใหญ่ตัวกันชอบออก <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ทอฝันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมก็ อีก 2 วันเนาะวันที่ 16 ให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับ ให้ทุกคนถูกหวยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับเนาะลาไปก่อนนะ ทุกคนโชคดีนะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ดีแค่ทอฝันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ